วันต่อวันด้วยพระคำ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 3 ข้อที่ 5 และ 6 ข้าพเจ้านอนลงและหลับไป ข้าพเจ้าตื่นขึ้น เพราะพระยาเวห์ทรงอุปถัมภ์ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่กลัวคนเป็นหมื่นๆ ซึ่งตั้งตนต่อสู้ข้าพเจ้าอยู่รอบด้าน และข้อคิดสำหรับพระธรรมสดุดีบทที่ 3 นี้นะครับ ผมอยากจะพูดถึง การเชื่อมั่นในพระเจ้า การเชื่อมั่นในพระเจ้าเราสังเกตจากชีวิตของผู้เขียน หรือกษัตริย์ดาวิด ซึ่งเล่ากันว่าบทนี้เป็นช่วงที่ดาวิดได้หนีอับซาโลม ซึ่งเป็นบุตรชายของตนในการแย่งชิงบัลลังก์ กษัตริย์ดาวิดได้หนีออกจากพระราชวังและถูกปองร้ายจากศัตรูรอบด้านในเวลานั้น แต่ดาวิดได้แสดงความเชื่อมั่นในพระเจ้า ซึ่งเราพบอย่างน้อย2อย่างด้วยกันจากข้อที่ 5 และ 6 นะครับ อย่างแรก เราพบว่าดาวิดเชื่อมั่นในการดูแล การปกป้องจากพระเจ้า ดาวิดได้บอกว่าข้าพเจ้าได้นอนลงและหลับไปและตื่นขึ้นอย่างปกติ ในสถานการณ์ภายนอกที่มันดูกดดันและมีความน่ากลัว แต่ดาวิดยังคงใช้ชีวิตของเขาในการนอนหลับไปอย่างปกติตื่นขึ้นอย่างปกติ ด้วยการเชื่อมั่น ในการดูแลในการปกป้องของพระเจ้า 2. ดาวิดได้เชื่อมั่นในการช่วยเหลือของพระเจ้า แม้จะมีศัตรูมากมายที่กำลังต่อสู้ดาวิดรอบทิศทาง แต่ว่าดาวิดไม่กลัว ดาวิดได้แสดงความมั่นใจในพระเจ้าว่าแม้ว่าจะมีคนหมื่นๆที่ตั้งตนต่อสู้ข้าพเจ้ารอบด้าน แต่ข้าพเจ้าเชื่อมั่นและวางใจในพระองค์ว่าพระเจ้านั้นจะทรงนำสันติภาพพระองค์จะทรงนำ ศักดิ์ศรีของดาวิดกลับคืนมาอย่างแน่นอน และข้อคิดจากวันนี้จากพระธรรมสดุดีนะครับผมเชื่อว่า จะสอนเราหรือหนุนใจเราเช่นเดียวกันเกี่ยวข้องกับความมั่นใจในพระเจ้าให้เรามั่นใจในการดูแล การปกป้องของพระองค์สังเกตได้จากการใช้ชีวิตของเรา เรานอนหลับไหมเราตื่นปกติไหมเราใช้ชีวิตอย่างปกติในทุกๆวันหรือไม่ ในสถานการณ์ที่เหมือนจะกดดันหรือมีความกลัววิตกเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเรายังนอนหลับได้ปกติ ใช้ชีวิตปกติด้วยความวางใจในพระเจ้าแสดงว่าเรามีความเชื่อมั่นในการดูแลในการปกป้องของพระเจ้าหรือเราเชื่อมั่น ในการทรงช่วยเหลือของพระเจ้าหรือไม่แม้จะมีสถานการณ์หลายอย่างที่กำลังประดังเข้ามารอบทิศทางที่ทำให้เราหวั่นไหวและเกิดความวิตกกังวล เราสามารถพูดเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดได้หรือไม่ว่า เรา จะเชื่อมั่นในพระองค์เราจะวางใจในพระองค์ต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับที่เราจะมั่นใจในทางของพระองค์มั่นใจในการช่วยเหลือของพระองค์อย่างที่กษัตริย์ดาวิดได้เป็น พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ